สวัสดีครับทุกท่านผมพงพงศ์ครับ ครับผมวันนี้จะพาทุกท่านไปดูเหรียญหล่อพระพุทธกันเนาะ เหรียญหล่อพระพุทธที่ว่านี่ก็คือเหรียญหล่อพระพุทธหลวงพ่อพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ เหรียญหล่อพระพุทธชินราชหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ วันนี้ก็เข้าไปสืบค้นเกี่ยวกับเหรียญหล่อพระพุทธหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนาะก็ปรากฏว่า เหรียญหล่อพระพุทธหลวงพ่อเงินเอ่อ เหรียญหล่อพระพุทธชินราชหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมพิมพ์เข่าลอยเนี่ย ของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเขาจะสร้างอยู่สองสองชุดเนาะสองปีนะ ก็คือปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม กับปี สองพัน ห้าร้อยสิบเจ็ด หรือเปล่าครับปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนาะประเด็นก็คือผมไม่รู้ <laughs> ประเด็นก็คือผมไม่รู้ว่าเขาเขาสร้างกันสอง สองปีเนาะสองปีสองรุ่นนะสำหรับพิมพ์เข่าลอยนะครับ เพราะนั้นผมความรู้ดั้งเดิมของผมเนี่ยที่อ่านจากในหนังสือมาเนี่ยก็รู้แต่เอ่อรุ่นรุ่นแรกของท่านนะที่สร้างมาเนาะก็คือปี สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบสาม นะก็ประเด็นมันก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับ ฉะนั้นพระเอ่อ เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมที่ผมได้มาส่วนใหญ่เนี่ยน่าดูเหมือนว่าจะจะเป็นปีหนึ่งเจ็ดนะครับไม่ได้เป็นปีเก้าสามนะ ไม่แน่ใจว่าผมเอาไปทำไลฟ์ไลฟ์สด ให้ทุกท่านดูกันหรือเปล่านะเกี่ยวกับหลวงหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนี่ยนะไม่แน่ใจจะทำไปหรือยังนะครับทำไลฟ์สดนะ แต่ว่าวันนี้ก็ไปค้นเจอค้นพบค้นเจอการสร้างหลวงพ่อเงินวัดเอ่อเอ่อการสร้าง เหรียญหล่อพระพุทธชินราชหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนี่ เพิ่งเจอนะครับเพิ่งเจอว่าเขาเขาสร้างกันมาอยู่อยู่สองสองสองช่วงหลักๆนะก็คือปีสองสี่เก้าสามกับสอง สองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ที่ผมเอามามาให้ทุกท่านดูวันนี้ก็คือเป็นปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะ ผมก็ดูพระ ผมดูพระครั้งแรกผมก็ดูเป็นพระแท้นะแต่ทำไมแต่ทำไม เอาเนื้อวัสดุเขาไม่เก่าเหมือนเหมือนกับในหนังสือผมก็สงสัยอยู่นะ ตอนที่ผมได้มาเอ๊ะทำไม ทำไม พระดูเหมือนใหม่นะไม่ไม่น่าจะถึงเอ่อที่ ที่ปีที่เขา นิยมนิยมกันนะครับผมก็ต้องสงสัยอยู่นะ ก็เลยวันนี้ก็เลยพอดีไปค้นเจอประวัติการสร้างเกี่ยวกับ เหรียญหล่อหลวงพ่อเหรียญหล่อพิมพ์พระพุทธชินราชหลวงพ่อเงินวัด ดอนยายหอมพิมพ์เข่าลอยเนาะ ก็ปรากฏว่าถึงบางอ้อว่าอ๋อเขา เขามีการสร้างอยู่สองปีหลักๆนะปีสองสี่เก้าสามกับปี สองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ความแตกต่างระหว่าง ความแตกต่างระหว่างทั้งสองสำนักเออทั้งสองรุ่นนี้ก็คือปีสองห้าหนึ่งเจ็ดเนี่ยรู้สึกจะถอดพิมพ์มาจากปีสองสี่เก้าสามนะครับตามตามที่ผม ตามที่ผม พิจารณาดูแล้วนะครับ ผมก็ถึงบางอ้อราคาค่างวดก็มีความแตกต่างกันกันอยู่เยอะพอสมควรสำหรับสองปีนี้เนาะ ก็คือปีเก้าสามนี้เขาเล่นกัน รู้สึกว่าก็จะเล่นกันหลักหมื่นป่ะ ไม่แน่ใจว่ากี่หมื่นนะแต่ปีสองสองห้าหนึ่งเจ็ดเนี่ยเขาเล่นกันหลักพันอยู่เนาะ หลักพันอยู่ก็หลักพันต้นๆด้วยซ้ำไปนะครับ ขออนุญาตซูมเนาะ เขาถอดพิมพ์นะครับฉะนั้นผมถึงว่าไอ้พระเขาทำไมรู้สึกจะเบลอๆนิดนึงนะ เขาถอดพิมพ์มาจากปีเก้าสามนะ แต่เป็นพระแท้นะครับพระแท้ดูง่ายแหละเป็นแต่ทีนี้ ประเด็นก็คือผมระบุปีผิด <laughs> ผมระบุปีผิดผมคิดว่าเป็นเป็นปี สองสี่เก้าสามนะครับ รู้สึกว่าจะถอดพิมพ์มาทั้งสองสองสองเอ่อสองพิมพ์ด้วยนะพิมพ์เขาจะมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กด้วยป่ะ เนี่ย ถ้าเป็นปีสองสี่เก้าสามเขาจะขอบเขาจะเป็นสันขวานนะแบบนี้นะ ขอบเขาจะเป็นสันขวานนะที่ที่ ที่ผมดูมาในในจากในไอ้หนังสือหรือจากในเว็บไซต์ต่างๆนะ ขอบเขาจะเป็นสันขวานนะพอเป็นปีหนึ่งเจ็ดเสร็จปุ๊บเนี่ยขอบเขาเนี่ยจะก็เก็บไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเก็บไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนเอ่อรุ่นรุ่นแรกที่เขาสร้างมาปีเก้าสามนะ ขอบเขาจะออกมาประมาณนี้เลยเนาะ ขอบเขาจะออกมาเป็นประมาณสันๆแบบนี้แหละครับแต่ว่าเขามันจะเขาจะไม่เป็นคมขวานเท่าไหร่เนาะเขาจะไปบิดเบี้ยวอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือปี สองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ผมก็น่าน่าจะสงสัยว่าพระรุ่นนี้ของเอ่อหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมดูดูเหมือนว่าผมจะปล่อยไก่ไปไปหลายหลายตัวแล้วเหมือนกันนะ <laughs> สำหรับเหรียญหล่อรุ่นนี้ของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ ครับผมสำหรับประวัติคร่าวๆหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนี้ท่านเกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม นะครับแล้วก็มาบวชปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม นะครับ มาเป็นเจ้าอาวาสวัดดอนยายหอมปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก นะครับมามรณภาพปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ก็ ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์องค์หนึ่งของประเทศไทยนะที่โด่งดังมากๆอีกองค์หนึ่งนะครับวัดดอนยายหอมจังหวัด นครปฐมนะ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมใช่ไหมฮะ <coughs> พระเกจิจังหวัดนครปฐมนี่มีชื่อเสียงโด่งดังเยอะนะเยอะมากๆเลยตั้งแต่ ตั้งแต่ หลวงปู่บุญใช่ไหมหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะ หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองใช่ป่ะ หลวงพ่อเงินวัดดอนนี่โอ้โหเยอะ เยอะมากๆเลยนะสำหรับ เอ่อพระเกจิจังหวัดนครปฐมนี่มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่หลายท่านอยู่เหมือนกันเนาะ <coughs> แล้วก็วัตถุมงคลก็รู้สึกว่าจะติดหนึ่งในห้าเบญจภาคีอยู่หลายองค์นะครับ จะสังเกตได้ว่าพระองค์ที่ผมเอามาให้ทุกท่านดูกันเขาจะมีสองขนาดนะ อันนี้เขามีขนาดใหญ่ขนาดเขื่องขึ้นมา แล้วก็มีขนาดเล็กนะ คาดว่าน่าจะเขาน่าจะถอดพิมพ์นะ เขาจะเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กด้วยเนี่ยเขาจะมีความแตกต่างกันอยู่ที่ขนาดเนาะ ขนาดขององค์พระนะครับ แตกต่างกันนิดเดียวนะครับ ก็คาดว่าน่าจะถอดพิมพ์มาทั้งสองทั้งสององค์นะถอดพิมพ์มาทั้งสององค์เนาะสำหรับหลวงพ่อเหรียญหล่อพระพุทธชินราชหลวงพ่อเงินวัดดอนดอนยายหอมปีหนึ่งเจ็ดนะครับ ลักษณะที่ลักษณะการดู ภาพรวมก็ดูเหมือนปีสองสี่เก้าสามนะครับ เพียงแต่ว่า ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดเนี่ยเขาจะเบลอกว่านะ เส้นลายซุ้มลายกระหนกเส้น กีบบงกีบบัวนี่เขาจะเบลอกว่าเขาจะไม่ คมชัดเหมือนปีเก้าสามนะครับเขาจะไม่คมชัดเหมือนปีเก้าสามนะเนี่ยลายกระหนกเนี่ยเขาจะเบลอๆนิดนึงนะครับลายกระหนกเนี่ยนะ ผมก็ไปหลงหลงทางอยู่ตั้งนานว่าเอ๊ะทำไมพระเขาก็ดูแท้นะทำไมเขา วัสดุเขาใหม่จังวัสดุเขาน่าจะประมาณปีสองพันห้าร้อยยี่สิบนี่เองนะอันนี้แบบดูแบบคร่าวๆนะ ก็สงสัยอยู่เหมือนกันต้องเอะใจตอนแรกอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะตกลง ยังไงวันนี้ก็เลยเข้าไปดูเข้าไปสืบค้นดูก็ปรากฏว่าอ๋อ เป็นพระที่เขาสร้างมาอีกยุคหนึ่งก็คือปีรุ่นสองปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะแต่เป็นพระที่ น่าใช้น่าบูชาอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะถึงจะไม่สวยเหมือนอ่ารุ่นแรกที่เขาสร้างแต่ว่าทันนะครับ ไม่สวยแท้ทันนะครับไม่สวยอ่ะแบบนี้ก็สามารถไปใช้แทนรุ่นหนึ่งได้เนาะซึ่งเป็นรุ่นที่ทันแล้วก็หลวงพ่อเงินปลุกเสกอยู่เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเอาไปเทียบกับรุ่นแรกนะเขาจะไปเขาจะมีความสวยที่น้อยกว่านะความสวยที่น้อยกว่าเห็นได้ชัดเลยนะ เพราะ สาเหตุที่สวยน้อยกว่าเพราะว่า เป็นพระที่เขาถอดพิมพ์มาจากอ่า รุ่นแรกปีเก้าสามนะครับ ใช่ไหมรุ่นแรกน่าจะเป็นปีเก้าสามนะถ้าผมจำไม่ผิดนะนะ รุ่นแรกน่าจะเป็นปีเก้าสามแหละ เนี่ยครับเขาตัดเขาเขาเก็บขอบไม่ดีแบบนี้ ขอบเบี้ยวๆ ผมได้มาผมก็ผมก็มองว่าเป็นพระแท้นะตอนที่ผมได้มาผมคิดว่ามองว่าเป็นพระแท้นะแต่ แต่ประเด็นก็คือทำไมเนื้อเขาใหม่จังเนื้อเนื้อเขาใหม่จังก็เลย ตรวจสอบอายุของวัสดุดูก็ปรากฏว่าอ๋อเขามีสร้างอยู่สองปีก็คือปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม กับปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเนาะ ก็มีความ มีอายุต่างกันประมาณ เจ็ด ยี่สิบกว่าปีเหมือนกันเนาะ ยี่สิบกว่าปีนะ ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ปีนะ ผมถึงว่าเนื้อพระเขาทำไมต่างกันเยอะจัง ผมก็สงสัยว่าตกลงเก๊หรือแท้กันแน่ แต่ดูดูผม ผมดู โดยส่วนตัวผมดูว่าแท้ไงครับ ก็เลยสงสัยว่าตกลงเขาเป็นยังไง ก็ทำไมทำไมมี เอ่อ อายุของวัสดุที่ต่างกันขนาดนี้ ผมก็เลยเข้าไปสืบค้นประวัตินะ สืบค้นในประวัติการสร้างก็ปรากฏว่า อ๋อ จริงๆด้วยเขามีสองปีจริงด้วยนะครับ ซึ่งก็สามารถใช้แทนกันได้เนาะ สามารถใช้แทนกันได้ รู้สึกว่ารุ่นปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนี่ย เขาจะสร้างออกมาแล้วก็บรรจุในกล่องด้วยนะ บรรจุในกล่องด้วยนะ เกาะเขาจะมีกล่องเดิมแต่ที่ผมได้มากล่องไม่มีนะครับ ก็มีมาเปลือยๆแบบนี้นะ นี้เนาะ เขาจะเบลอครับ ลายกระดงกระหนกพวกนี้เขาจะเบลอหมดเลย เนื่องจากเป็นพระที่ถอดพิมพ์มาจากยุคแรกนะ รุ่นแรกนะ วิธีการดูก็ดูเหมือนกันนะครับ วิธีการดูของผมก็ดูแบบนี้นะครับ องค์หลวงพ่อเนี่ย ดูดูองค์เบ้าตานี่ถ้าเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ผมจะดูบริเวณเบ้าตาหนึ่งนะครับ ตั้งแต่แข่งแต่แข่งมาหน้าหน้าหน้าหลวงพ่อ หน้าท่านจะหักหักนิดหนึ่งนะ ถ้าหน้าท่านจะหักนิดหนึ่งก็คือ จริงๆเราก็ไม่หักหรอกครับ เป็นเขาเบ้าตาเขาจะลึกนะครับ เบ้าตาเขาจะลึกเนี่ย เบ้าตาเขาจะลึกแบบนี้นะ และอีกตรงหนึ่งก็คือ สังฆาติตรงนี้เขาจะเป็นแท่งหนาๆนะ จะเป็นแท่งหนาๆ อันนี้เป็นวิธีดูของผมเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าท่านอื่นเขาสอนให้ดูกันยังไงนะ นี่ก็จะเป็นแท่งหนาๆแบบนี้นะ เขาจะเป็นยุค ถ้าเป็นยุคแรกของเขาจะหนากว่านี้อยู่เหมือนกันนะ หนาตึกเลย เป็นยุค เอ่อ รุ่นแรก ยุคแรกนะครับ หนาตึกเลย อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะ อันนี้ขนาดเป็นถอด ถอดพิมพ์มาก็ยังหนา รู้เห็นหนาๆอยู่เลยนะ แบบนี้เนาะ นะ แบบนี้นะ ด้านหลังก็เป็นอย่างนี้นะ ด้านหลังก็มีความเบลออยู่เหมือนกันนะ มีความเบลออยู่ เนื่องจากเป็นพระอย่างว่า เป็นพระที่ถอดพิมพ์มาเนาะ เขาจึงมีความเบลอนะ เบลออยู่นิดนึงนะ ถ้าจะไปเทียบกับ เอ่อ ปีเก้าสามก็คนละเรื่องนะครับ คนละเรื่องเลย ปีเก้าสามนี่เขาจะคมกริบเลยนะครับ เนี่ย ตัวหนังสือหนังหาเขาจะเบลอนะครับ สรุปแล้วก็คือเป็นพระแท้นะครับ แต่ว่าผมไม่คิดว่าจะเขาจะมีรุ่นสองเลยเนาะ <laughs> ด้วย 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 ด้วยความที่ว่าเราเล่นพระหลายสาย เอ่อ เป็นพระหน้าลายก็น่าจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือเรารู้ไม่หมดจริงๆนะครับ พอรู้ไม่หมดจริงๆ แล้วก็ทีนี้ อาจจะบอกอาจจะบอก ราคาพลาดไปนะเพราะว่ารุ่นแรกกับรุ่นรุ่นสองเนี่ยราคาต่างกันเยอะนะครับราคาต่างเยอะเลยรุ่นรุ่น รุ่นแรกเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะเล่นกันอยู่หลักหลายหมื่นอยู่เหมือนกันนะ ที่ที่ผมได้ยินมารู้สึกว่าเขาจะถ้าสวยๆแชมป์ๆนี่เขาจะ อาจจะถึง เกือบเกือบถึงแสนนะครับ เจ็ดแปดหมื่นได้ไหมน่าจะได้นะแต่แต่ถ้าเป็น รุ่นสองเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะอยู่ราคาหลักพันต้นๆถึงกลางแค่นั้นเองนะ รุ่นสองนะมีความแตกต่างกันเรื่องราคาอยู่อยู่เยอะพอสมควรเพียงแต่ว่าถามว่าเอามาใช้ได้ไหมเอามาใช้แทนกันได้พระแท้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเขาสร้างคนละปีแค่นั้นเองนะ <laughs> ผมก็หลงทางอยู่ตั้งนานนะตกลงยังไงกันแน่นะสำหรับเหรียญนะ เหรียญหล่อ พระพุทธชินราชพิมพ์เข่าลอยนะครับพิมพ์เข่าลอยนะแต่ในในประวัติเขาไม่ได้บอกว่ามีการสร้างรุ่นสองพิมพ์เข่าจมนะเขาบอกว่ามีการสร้างรุ่นสองพิมพ์เข่าลอยแค่นั้นเองนะครับผม ครับผมวันนี้ก็มีประมาณนี้เอาพระที่ผมน่าจะปล่อยไก่หรือหลงทางมาตั้งนานแล้วสำหรับเหรียญหล่อพระพุทธชินราช หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ ซึ่งเขามีอยู่สองปีก็อย่างที่บอกไปก็คือปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม กับปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะ หลงทางมาตั้งนานนะครับผมก็ว่าพระก็แท้นะแต่ทำไม โลหะอายุเขาไม่ไม่ไม่เก่าเท่าไหร่เลยเหมือนในหนังสือเลยเนาะสรุปวันนี้ก็ตาสว่างแล้วครับผมไม่ไม่หลงอีกแล้วแต่ก็ยังเก็บอยู่นะพูดถึงนะเจออีกก็ยังเก็บอยู่นะสำหรับรุ่นปีหนึ่งเจ็ดนะถือว่าเป็นรุ่นที่ทันหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมท่านปลุกเสกนะครับผม ซึ่งน่าใช้น่าบูชาอีกรุ่นหนึ่งของวัตถุมงคลหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนาะครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ